มูก็ หลายที่ค่ะ ก็เช่นวัดแขก พระพิฆเนศตรงเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ราชประสงค์ค่ะ ก็คือพระพรหมแล้วก็มีเคยไปไหว้กับคุณแม่ที่ ศาลเจ้าเจ้าแม่ทับทิมค่ะ
ส่วนใหญ่ขอเรื่องงานครับ ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างครับพี่
เรื่องเรียนแล้วก็เรื่องเงินค่ะ จริงๆอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่ารู้สึกว่ามีแบบสบายใจมากขึ้นอะไรเงี้ย
เรื่องมูเตรูเป็นเรื่องงมงายหรือเปล่า คงจะตอบไม่ได้ 100% ว่ามันเป็นเรื่องงมงายนะอย่าไปเชื่อนะแต่ว่าที่สำคัญที่พิสูจน์มาแล้วคือการที่เราเชื่อเรื่องพวกนี้มันสามารถสร้างพลังใจให้กับเราได้ในระดับหนึ่งและเราไปมีความเชื่อว่าเพราะสิ่งเหล่านี้แหละทำให้ฉันประสบความสำเร็จมันจะเป็นการด้อยค่าตัวเอง การจะไปหานักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์ เป็นอะไรอ่ะผิดปกติหรอทำไมต้องไปอ่ะแต่ว่าการไปหาหมอดูหรือว่าการไปหาพระไปบนไปนู่นไปนี่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติตอบไม่ได้นะว่าศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์คงไม่ไปแตะต้องแต่ประเด็นสำคัญคือเวลาเราไปบนนะคะมันเหมือนเราตั้งเป้าหมายกับชีวิตอย่างจริงจังว่าเราอยากได้สิ่งนี้แล้วเราจะมีความพยายามหรือขวนขวายส่วนตัวเองเนี่ยเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมาเป็นเดิมทุนอยู่แล้วเป็นไปได้ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นน่ะมาจากความพยายามของเรานั่นแหละ
สวัสดีครับอาจารย์หยก วันนี้ชวนคุยเรื่องทำไมคนรุ่นใหม่ห่างไกลศาสนา
ค่ะ
แต่มุ่งหน้าสู่มูเตลู คนเรา จำเป็นต้องมีที่พึ่งทางใจไหมครับ
จริงๆก็ถามว่าจำเป็นไหมก็อาจจะส่วนหนึ่งละกันคือจริงๆมนุษย์เราอะค่ะโดยธรรมชาติแล้วของมนุษย์ต้องการการอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเพราะว่าจะได้รู้สึกว่าเรามีคนคอยสนับสนุนคอย support อาจจะเป็นเรื่องของ support ทางกายภาพ support ทางชีวภาพ support ทางแบบหาอาหารหรือ support ทางจิตใจเวลาเรามีความทุกข์ทีนี้ การมีอยู่ของศาสนาหรือการเข้ามาหรือความแบบนิยมของการเรื่องของมูเตลูอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะมาช่วย support ทางจิตใจบางส่วนได้สำหรับคนไทย ถามว่าทำไมคน จะต้องการที่พึ่งทางจิตใจถ้าตอบคำตอบแบบสั้นๆคือมันเป็น nature เนอะแต่ถามว่าที่พึ่ง support ทางจิตใจต้องเป็นศาสนาหรือเป็นเรื่องมูเตลูไหมไม่จำเป็นเป็นคนก็ได้ เป็นใครก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเหมือนเป็น safe zone ในชีวิตของเราเพียงแต่ว่าคนบางคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยในครอบครัวอาจจะยังพูดคุยแล้วไม่ตอบโจทย์อะอย่างที่ตัวเองต้องการอาจจะแบบ เวลาไประบายอะไรให้ฟังเขาพูดมากกว่ารับฟังแฮะเขาตัดสินเรามากกว่าแฮะเราอยากไปหาทางออกที่อื่นที่แบบเอ้ยจะมีใครคอยรับฟังหรือคอยชี้แนะแนวทางอะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องดีๆให้กับเราบ้างหรือสร้างความหวังให้กับเราบ้าง เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าคนบางกลุ่มที่อาจจะรู้สึกว่าต้องการที่พึ่งทางจิตใจมากเป็นพิเศษแม้จะมี social support หรือว่าสนับสนุนจากแบบเพื่อนครอบครัวแล้วไม่พออาจจะไปพึ่งศาสนาหรือณปัจจุบันนี้ความนิยมของเรื่องของมูเตลูเข้ามาก็อาจจะไปพึ่งเรื่องมูเตลูมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
พูดถึงมูเตลูแล้วเนี่ยอยากให้อาจารย์หยกอธิบายนิดนึงว่ามูเตลูคืออะไร
จริงๆแล้วมูเตลูเป็นคำใหม่เนาะมันก็คือมันมาจากหนังเป็นภาพยนตร์ ประเทศเพื่อนบ้านเราอินโดนีเซียนะคะชื่อเรื่องหนังว่ามูเตรูเป็นเกี่ยวกับการทำของไสยศาสตร์ใส่กันไปใส่กันมานี่แหละแล้วประเด็นก็คือเราก็ใช้ทับศัพท์เรื่องของสิ่งลี้ลับเรื่องของไสยศาสตร์ว่ามูเตลูใครจะไปแบบ บูชานั่นนี่ก็เรียกว่าเราไปมูนั่นมูนี่อะไรแบบนี้นะคะแต่ถามว่าเรื่องไสยศาสตร์เรื่องความเชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับอะไรอย่างเงี้ยมันมีมาตั้งแต่สมัยแบบดึกดำบรรพ์มาแล้วแหละถ้าเทียบตั้งแต่สมัยยังไม่มีศาสนาเราเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจถูกไหมแต่พอมีศาสนาขึ้นมาแล้วก็มันมีที่ยึดเหนี่ยวมีคำอะไรบางอย่างที่มันอธิบายบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่รู้ได้ เราก็เลยรู้สึกว่าศาสนาอาจจะเป็นคำตอบที่ช่วยอธิบายปรากฏการณ์บางอย่างที่เหนือธรรมชาติบ้างหรือเป็นธรรมชาติแหละแต่เรายังไม่เข้าใจเราก็เลยรู้สึกว่าเราจะยึดสิ่งนี้เป็นที่พึ่ง แต่สำหรับบางคนในยุคปัจจุบันเราอาจจะเห็นเรื่องของบางคนอาจจะไม่ได้แบบอินกับศาสนามากเพราะอาจจะรู้สึกว่าศาสนาอาจจะไม่ใช่คำตอบของเขา อาจจะแบบว่ามีหลักวิทยาศาสตร์หรือหลักการอะไรบางอย่างที่เขายึดแล้วรู้สึกว่า เป็นที่พึ่งในเชิงคำตอบในสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาหาคำตอบไม่ได้ ไปดูสิ่งนี้แล้วมันตอบได้หลักการแบบนี้มันตอบคำถามอะไรบางอย่างในใจได้เขาอาจจะรู้สึกว่า พึ่งศาสนาน้อยลงแล้วมันพึ่งพิงหลักการหรือเหตุผลอะไรบางอย่างในชีวิตที่เขาพบเจอ
คือหนูคิดว่าศาสนามันก็คือที่พึ่งทางจิตใจอะค่ะแล้วก็คือบางทีเขาก็อาจจะรู้สึกว่า อันนี้ก็อาจจะเป็นที่พึ่งทางจิตใจเขาได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าจะทำจะศาสนาหรือว่ามูมันก็เป็นที่พึ่งทางมันแล้วแต่คนใช่ค่ะคือหนูก็ยังไหว้พระอยู่ส่วนตัว
อันนี้ถามอาจารย์ต่อเนื่องเลยครับในฐานะที่เป็นอาจารย์ที่ใกล้ชิดกับนักศึกษาแล้วก็เป็นอาจารย์ทางด้านจิตวิทยาด้วยสังเกตได้ว่าคนรุ่นใหม่อ่ะพูดกันก็เถอะเหมือนแบบห่างไกลศาสนาแต่พึ่งพามูเตลูรู้จักการดูดวงการนั่นนี่นู่นสีมงคลหินมงคลขอพรเทพเจ้านั่นเจ้าแม่อะไรทำไมอยากให้อาจารย์อธิบายตรงนี้หน่อย ครับ
จริงๆมันมีความ ซับซ้อนเหมือนกันเนอะถามว่าไอ้เรื่องของการเชื่อเรื่อง ความขลังบูชานั่นบูชานี่มีมาตั้งนานแหละแต่ว่าณปัจจุบันเราอาจจะรู้สึกว่ามันเด่นชัดขึ้นเพราะคนอาจจะไปพึ่งพิงหรือว่าคนรุ่นใหม่อาจจะรู้สึกว่าเข้าวัดน้อยลงมันอาจจะมีความเชื่ออะไรบางอย่างก็ได้ว่าการเข้าวัดเป็นเรื่องของคนสูงอายุ เป็นเรื่องของคนที่แบบโอ๊ยโบราณเดี๋ยวนี้เขาไม่เข้ากันแล้วเดี๋ยวนี้มันมีวิธีการอื่นต่างๆนานามากมายที่เราจะแบบบำบัดหรือเยียวยาจิตใจได้ คนจะเริ่มตั้งคำถามกับพิธีกรรมบางอย่างของศาสนาบางศาสนาด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะคนก็เลยแบบเอ้ยงั้นไม่ดีกว่าละทิ้งตรงนั้นรู้สึกว่าเอ้ยอาจจะดูแบบล้าสมัยสำหรับบางคนอาจจะดูว่ายังไม่ตอบโจทย์สำหรับตัวเองดูว่ามันมีความซับซ้อนยุ่งยากเยอะมันจะต้องทำพิธี1 2 3 4 5มี step ของมัน แต่การนิยมของเรื่องของมูเตลูยิ่งปัจจุบันแบบสีนำโชคแต่งกายแบบไหนกระเป๋าสีอะไรก้าวเท้าหรือว่า เขาเรียกอะไรคะเทพองค์ไหนที่บูชาแล้วร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเอ้ยอันนี้อาจจะพิธีกรรมน้อยกว่าหรือเปล่าคืออาจจะแบบไปครั้งนึงแล้วรู้สึกว่าอาจจะแบบได้ผลเลยหรือว่าช่วยเยียวยาจิตใจอะไรบางอย่างได้ครั้งนึงแล้วมันเบ็ดเสร็จแบบเหมือนอารมณ์แบบ one stop service อะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวเราแต่ว่าถ้าแบบเราไปพึ่งพิงทางศาสนาส่วนใหญ่มันก็จะมีพิธีกรรมทุกเดือนเราไป ต้องทำนั่นทำนี่มันมีความต่อเนื่องที่ต้องการจากตัวเราเยอะรุ่นใหม่อาจจะรู้สึกว่าอะไรที่มัน shortcut เป็นระยะสั้นอาจจะตอบโจทย์เขามากกว่าการมูเตลูอาจจะ ต้องการ พลังงานทางจิตใจและร่างกายจากเราน้อยกว่าการที่เราต้องไปเข้าวัดหรือไปแบบนับถือศาสนาอะไรมากมายที่มันต้องมีพิธีกรรมเยอะแยะก็เป็นไปได้ค่ะ
ศาสนาในปัจจุบันนะคะมันมีข่าวเกี่ยวกับศาสนาที่ค่อนข้างเยอะเช่นเป็นพวกเหมือนพระที่อาจจะดูไม่ค่อยน่าเลื่อมใสหรือว่าศาสนาพุทธที่อาจจะไม่ใช่พุทธแท้ที่ทำให้คนรุ่นใหม่รู้สึกเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็นำไปปรับใช้ได้ง่ายค่ะค่อนข้างจะเป็นเหมือนเน้นการไหว้พระกตัญญูซะมากกว่าทำให้บางทีมันจะขัดกับความเชื่อในปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาเทียบกับการมูคือมันเหมือนเป็นการขอตรงๆอะค่ะเหมือนแบบเราอยากจะรวยเราก็ไปขอแล้วพอมันสำเร็จมันก็สำเร็จทันทีมันก็เลยเหมือนเป็นอะไรที่มันดูตรงไปตรงมาดีอะค่ะมันไม่ต้องผ่านการศึกษาเพื่อเข้าใจมันจริงๆแบบนั้นนะคะ
ในวันทุกวันนี้เทคโนโลยีวิทยาศาสตร์มันเจริญก้าวหน้าจิตวิทยาก็เจริญก้าวหน้า ทำไมมันดูไม่เป็นที่พึ่งของคนรุ่นใหม่ทำไมคนรุ่นใหม่ยังมองถึงการมูเตลูเป็นที่พึ่งพิงอยู่ครับ
เรารู้สึกว่า ความก้าวหน้าหรือการพัฒนาทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบเห็นชัดเจนต้องใช้เวลาแล้วก็อาจจะต้องลงทุนลงแรงในอะไรบางอย่างเพื่อให้เห็นผลลัพธ์เนอะแต่ว่าเรื่องของมูเตลูเรามองว่ามันเป็นที่พึ่งทางจิตใจที่มันสร้างความหวังมากกว่าความหวังที่หวังมากหวังน้อยก็เป็นความแตกต่างระหว่างบุคคลแต่มันเป็นเหมือนน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คนรู้สึกว่าอ๋อถ้าสิ่งนี้มันจะไม่ประสบความสำเร็จถ้าเวนี้ทางเลือก A มันจะไปแล้วมันจะตันสำหรับฉันมันยังมีเรื่องของมูเตลูอะไรบางอย่างที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าชีวิตฉันมันยังไม่หมดหวังเนาะมันยังมีทางออกเล็กๆที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันก็ยังพอจะเดินไปต่อได้หรือเป็นที่พึ่งสุดท้ายน้ำหล่อเลี้ยงในจิตใจสุดท้ายของชีวิตฉันแม้ผลทางวิทยาศาสตร์จะออกมาว่าไม่จริงไม่เป็นความจริงแต่แบบอันเนี้ยอาจจะช่วยหล่อเลี้ยงความรู้สึกอะไรบางอย่างในใจทำให้รู้สึกว่า ไม่รู้สึกว่าแบบจนตรอกมากจนเกินไปนักแล้วว่ามันยังเป็นเรื่องของความหวังกับความจริง ในชีวิตนะคะ บางทีเราเจอความจริงแล้วว่าชีวิตเราทำไมมันแย่ เจอแต่เรื่องแย่ๆมา 3-4 เรื่องติดกันแล้ววันนี้ แต่ว่าเอ้ยเรื่องอะไรบางอย่างที่มันเป็นความหวังเล็กๆน้อยๆมันเยียวยาเราได้นะในท้ายที่สุดของมันเพราะฉะนั้นมองเหมือนกันค่ะข้อเท็จจริงข้อพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์มันเป็นเรื่องที่เอ้ยเราก็ควรจะต้อง aware ตระหนักว่า มันเป็นสิ่งที่เราควรจะต้อง เขาเรียกอะไรคะทำความเข้าใจแล้วก็ให้เห็นว่ามันเป็นตรรกะอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผลที่แท้จริงแต่เรื่องของมูเตลูยังเชื่อว่ามันก็เป็นน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจเล็กๆน้อยๆให้กับคนได้ยังพอมีความหวังในชีวิตอยู่บ้างโดยเฉพาะคนที่ ในชีวิตอาจจะไม่ได้มีโอกาสเท่าเทียมกันกับคนอื่น
แล้วข้อดีข้อเสียของมูเตลู มีอะไรบ้างในสายตานักจิตวิทยา
จริงๆถ้ามองว่ามูเตลูมันเป็นสเปกตรัมมองมันเหมือนไม้บรรทัดเลยค่ะตั้งแต่แบบคนที่มีความเชื่อเรื่องมูเตลูน้อยไปจนถึงมากอะไรที่มันมากเกินไปมันไม่ดีแหละ ข้อดีของมูเตลูคือเราก็รู้สึกว่ามันแน่นอนมันทำให้เรามีความหวังในชีวิตนะเฮ้ยเราไปมูเรื่องนั้นมูเรื่องนี้แล้วบังเอิญอาจจะแบบได้ผลอย่างที่เราไปขอมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นที่พึ่งที่ดีจังเลยมันอาจจะช่วยเติมเต็มความหวังสำหรับคนที่รู้สึกว่าชีวิตนี้มันช่างสิ้นหวังเลยไม่รู้จะไปหาแหล่งพลังงานอะไรที่มันจะเติมหรือสร้างความหวังให้กับตัวเองได้ มันเป็นไปได้ว่าชีวิตนี้มันยากลำบากมาก ไม่รู้จะไปพึ่งพาอะไรมากไปกว่านี้แล้วเราจะพบเจอว่าอ่ะเป็นไปได้ว่าคนที่อาจจะเศรษฐฐานะทางสังคมอาจจะน้อยหน่อยรายได้ไม่เยอะชีวิตมันอับจนหนทางหาทางออกไม่ได้แล้วมูนี่แหละช่วยเป็นทางออกทางหนึ่งคือมันเป็นธรรมชาติมนุษย์อะเวลาเราเจอปัญหาเราต้องพยายามหาทางออก แล้วมูมันเป็นทางออกที่แบบมันไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิด จะได้หรือไม่ได้ในวันนี้ด้วยมันทำให้เรารู้สึกว่ามันเหมือนยังเติมเต็มความหวังในชีวิตให้เราต่อไปเรื่อยๆมันก็ยังช่วยทำให้เราแบบเหมือนเป็นน้ำหล่อเลี้ยงจิตใจให้เราสามารถแบบมันยังมีความหวังในชีวิตเนอะทีนี้ถามว่าถ้ามูเยอะเกินไปมันเป็นยังไง เราก็คงจะเคยเห็นมิจฉาชีพเยอะแยะมากมายคุณต้องไปเปลี่ยนฮวงจุ้ยนู่นนี่นี่นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งเนอะที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์เรื่องพิธีกรรมอะไรที่มันลี้ลับที่เรามองไม่เห็นอะไรพวกนี้ค่ะถ้ามากเกินไปจนกระทั่งมันกระทบชีวิต เช่นเดิมชื่อนี้แต่เขาบอกว่าต้องไปเปลี่ยนชื่อนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพื่อนจำไม่ได้ connection หรือเพื่อนที่เคยมีไม่รู้จักเราไปแล้วหรือเขาบอกว่าโงเห้งไม่ดีต้องไปปรับหน้าไปทำศัลยกรรมจนกลายเป็นแบบเราไม่ชอบหน้าตาของเรานะทุกวันนี้แหละที่เขาบอกว่าแบบนี้สิดีอย่างนี้เป็นต้นหรือเชื่อแม้กระทั่งว่าสมมติว่าคบกับแฟนคนนี้มีคนบอกว่าไม่ดีนะไปกันไม่รอดหรอกไอ้คำพูดแบบนี้ถ้าเราอินมากๆจาก relationship หรือความสัมพันธ์ที่ดีอยู่เขาบอกว่ายังไงก็ไม่ได้แต่งกับคนนี้เลิกเลยดีกว่าก็กลายเป็นว่าเราตัดโอกาสตัวเองแล้วเพียงเพราะว่าเราไปเชื่อคำจากการที่แบบมีคนนู้นคนนี้มาทักหรือหมอดูมาทักอะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะมันก็ส่งผลเสียได้คืออาจจะเป็นเสียเงินเสียทองแต่ที่สำคัญที่สุดคือบางทีเสียพลังงานในชีวิตเสียสุขภาพจิต
ครับจากคำตอบที่อาจารย์บอกมาเมื่อกี้ สังคมไทยอ่ะควรมีบทบาทในการส่งเสริมความเข้าใจเรื่องการมูหรือความเชื่อในทางที่ผิดอย่างไรบ้างครับ
จริงๆความเชื่อนี่มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะคือเราสามารถเชื่อในอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าทำแล้วเราสบายใจเพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนในสังคมมากสุดคือ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่ถ้าสมมติว่าเราทำแล้วมันไม่เดือดร้อนเราหรือเดือดร้อนคนอื่นหรือกระทบกับชีวิตประจำวันของเราอันนี้เราอาจจะสามารถทำได้เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมาสร้างหรือว่า เพิ่มความตระหนักเรื่องของ limit ว่าเอ้ยมันมูแค่ไหนมันถึงเรียกว่ามันเยอะเกินไป ตรงนี้ซึ่งคือบางทีเราอินกับมันมากๆบางทีเราไม่รู้ตัวว่าแบบเอ้ยมันเริ่มแย่แล้วนะมันเริ่มเยอะเกินไปแล้วนะอาจจะเริ่มสังเกตจากคนรอบข้างก็ได้ว่าเขาเริ่มถอยห่างจากเราไปหรือเปล่า กิจวัตรประจำวันที่เราเคยทำได้เราทำไม่ได้เหมือนเดิมแล้วหรือเปล่างานอดิเรกที่เราเคยชอบอ๋อเขาบอกว่าแบบนี้ไม่ดีเราต้องเปลี่ยนไปที่อื่นเราต้องย้ายประเทศเราต้องย้ายที่ทำงานเฮ้ยมันเหมือนสิ่งที่เรายังอยากทำแบบนี้อยู่แต่เขาบอกไม่ดีมันทำให้เรารู้สึกกระอักกระอ่วนจากที่ชีวิตมันควร smooth หรือสบายใจกลายเป็นแบบไม่สบายใจเพียงเพราะทำตามคำแนะนำของหมอดูหรือ คนนั้นคนนี้ที่มาบอกกับเราอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตเบื้องต้นหรือถ้าเราเจอคนรอบข้างไม่ใช่เราหรอกอาจจะเป็นญาติพี่น้องเราที่มันอาจจะแบบว่ามีพฤติกรรมหรืออะไรบางอย่างที่สุ่มเสี่ยงถ้าแบบมูมากเกินไปก็อาจจะเป็นแบบที่เขาเรียกอะไรคะเป็นความเสี่ยงที่จะแบบเสียทรัพย์หรือถูกตกเป็นเป้าหมายของมิจฉาชีพก็ได้ คือเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพก็มีหลายแบบเวลาคนที่จะแบบมาพึ่งพาเรื่องไสยศาสตร์มูเตลูคือคนที่แบบรู้สึกว่า มันยังไม่เติมเต็มความต้องการตัวเองต้องการอะไรบางอย่างมันมีความทุกข์อะไรในใจ คนนี้ก็จะมีความเปราะบางอะไรบางอย่างทางจิตใจอยู่เหมือนกันใช่ไหมก็อาจจะถูกหลอกได้ง่ายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องเตือนสติตัวเองแล้วก็คนรอบข้างด้วย
ในเมื่อการมูเตลูส่วนหนึ่งฟังก์ชันหนึ่งมันคือการพึ่งพิง ใช่ไหมฮะ การมูมันช่วยส่งเสริมความมั่นใจหรือบั่นทอนความสามารถในการพึ่งพาตนเองของมนุษย์ไหมครับ
มองได้สองมุมเลยคือจริงๆแล้วค่ะมันมีแนวคิดทางจิตวิทยาอันหนึ่งเราเรียกว่า self fulfilling prophecy หมายความว่าเวลาเราเชื่อว่าอะไรจะเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้น จริงๆไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นผลลัพธ์เนี่ยมันเกิดจากการกระทำเราแหละไม่ได้เกิดจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปบนบานหรอกเช่นสมมตินะคะตัวอย่างเช่นเราไปบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่งว่าเราอยากประสบความสำเร็จเรื่องนี้อยากสอบได้เกรดเท่านี้คะแนนเท่านี้ ถ้าระยะระหว่างทาง กว่าที่ผลลัพธ์จะออกมาเราไม่ขยันไม่พยายามเลยอย่างเงี้ยค่ะก็คงจะไม่สำเร็จแล้วเราก็อาจจะแบบว่าอ๋อที่นี่ไม่ศักดิ์สิทธิ์เลยแต่ส่วนใหญ่สิ่งที่ทำให้คนเชื่อคือเฮ้ยศักดิ์สิทธิ์จังเลยเพราะว่าผลลัพธ์มันเป็นไปตามเป้าถามว่าทำไมผลลัพธ์เป็นไปตามเป้าล่ะเพราะที่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้นะว่าศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์คงไม่ไปแตะต้องแต่ประเด็นสำคัญคือเวลาเราไปบนนะคะมันเหมือนเราตั้งเป้าหมายกับชีวิตอย่างจริงจังว่าเราอยากได้สิ่งนี้แล้วเราจะมีความพยายามหรือขวนขวายส่วนตัวเองเนี่ยเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมาเป็นเดิมทุนอยู่แล้วเป็นไปได้ว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นน่ะมาจากความพยายามของเรานั่นแหละ อันนี้ก็เลยอาจจะทำให้เหมือนกับ reinforce หรือว่าเสริมแรงทำให้คนรู้สึกว่าโอ้ยที่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยแต่ว่าส่วนหนึ่งจริงๆมันมาจากตัวเราเอง ถามว่ามันมาเสริมความมั่นใจไหมมันช่วยเสริมความมั่นใจให้กับเราได้ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าวันนี้เราก้าวเท้าถูกออกจากบ้านนะใส่เสื้อสีถูกโฉลกออกจากบ้านนะมันน่าจะ work นะจริงๆมันเป็นการตั้งเป้าให้กับตัวเองว่าเอ้ยวันนี้ฉันต้องทำได้ฉันต้องทำได้ดีแต่แค่เราไปยึดกับว่าเอ้ยมันต้องใส่เสื้อสีนี้แต่จริงๆเรามั่นใจอยู่แล้วแหละว่าวันนี้เราน่าจะทำได้ และผลลัพธ์มันก็ออกมาเป็นอย่างที่เราคาดหวังทีนี้ถามว่าลดความมั่นใจไหม เป็นไปได้เพราะถ้าเราบอกว่าสิ่งที่เราทำทั้งหลายแหล่มาจากสิ่งลี้ลับทั้งหมดเลยแปลว่าเราไม่เชื่อมั่นในความสามารถตัวเองถูกไหมถ้าเราไปอินกับเรื่องพวกนี้มากๆกลายเป็นว่าถ้าไม่มีสิ่งนี้มายึดเหนี่ยวจิตใจเราจะทำอะไรไม่สำเร็จเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องแบบ balance ตัวเองดีๆว่าจริงๆอ่ะเราก็มีความสามารถส่วนหนึ่งแต่การมูการพึ่งพิงหรือการมีความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบางอย่างเนี่ยก็อาจจะส่งเสริมเพิ่มความหวังทำให้เป้าหมายเรามันชัดเจนมากขึ้น
ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นที่พึ่งทางใจดีอะครับ มันก็อาจจะช่วยในเรื่องของความสบายใจก็ได้แล้วก็ อยู่ผมก็คิดว่า ดวง50การกระทำ50อะไรอย่างเงี้ยก็เสริมๆกันไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็ได้ feedback ที่ดีค่ะก็คือสอบติดที่จุฬาค่ะเพราะว่าตอนนั้นขอเรื่องให้เข้าติดจุฬาแล้วก็สอบติดจุฬาก็รู้สึก happy ค่ะว่าแบบ เหมือนแบบตอนนั้นเหมือนเราขาดที่พึ่งทั้ง ทางใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราเตรียมตัวเราก็คิดว่าเราเรียนเตรียมตัวดีแต่ว่าเราอยากได้ที่พึ่งเพิ่มเพื่อการันตีว่าจะได้แล้วพอเหมือนมันสำเร็จมันก็เลยรู้สึก happy แบบนั้นค่ะ
การมูเตลูหรือการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเรื่องงมงายไหมครับในสายตานักจิตวิทยา
ถามว่างมงายไหมคือ ต้องแยกอย่างนี้นะมันเหมือนคนบอกว่าเอ้ยสิ่งนั้นดีสิ่งนี้ไม่ดีสิ่งนั้นถูกสิ่งนี้ไม่ถูก อาจจะถูกจริตกับคนคนหนึ่งและไม่ได้ทำให้ชีวิตเขาเดือดร้อน มันจะงมงายก็ต่อเมื่อเราอินกับมันมากเกินไปอะไรก็ตามแต่ที่มันมากเกินไปอันนี้มันไม่ดีแน่นอนเพราะฉะนั้นถามว่าเรื่องมูเตรูเป็นเรื่องงมงายหรือเปล่า คงจะตอบไม่ได้ 100% ว่ามันเป็นเรื่องงมงายนะอย่าไปเชื่อนะเพราะว่ามันเป็นความเชื่อมันไม่มีอยู่จริงพิสูจน์ไม่ได้ว่าจริงหรือไม่จริงถูกไหมคะแต่ว่าที่สำคัญที่พิสูจน์มาแล้วคือการที่เราเชื่อเรื่องพวกนี้มันสามารถสร้างพลังใจให้กับเราได้ในระดับหนึ่ง และมีการศึกษามาแล้วว่าถ้าเราศึกษาอินกับเรื่องพวกนี้มากเกินไปจนเราไปพึ่งพิงและเราไปมีความเชื่อว่าเพราะสิ่งเหล่านี้แหละทำให้ฉันประสบความสำเร็จมันจะเป็นการด้อยค่าตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามันจะมีความงมงายเกิดขึ้นไหมเป็นไปได้เหมือนกันถ้าเราอินและเราบิดเบือนการรับรู้ข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นว่าไม่ได้เกิดจากความสามารถเราเลยแต่เกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียว
สุดท้ายครับอยากให้อาจารย์ฝากข้อคิดอะไรถึงคนรุ่นใหม่ที่นิยมเรื่องการมูเตลูหน่อยครับ
จริงๆเป็นสิทธิส่วนบุคคลเนาะไม่ว่าใครจะทำอะไรก็ตามแต่ขอเอาที่ตัวเองสบายใจ ไม่เดือดร้อนตัวเองไม่เดือดร้อนผู้อื่นแล้วก็พยายามตั้งสติดีๆอะค่ะแล้วก็ พยายามเหมือน เวลาเราจะทำอะไรบางอย่างอยากให้ทุกคนมีความเชื่อมั่นเหมือนกันเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองณปัจจุบันนี้เราเชื่อเรื่อง self efficacy การรู้สึกว่าฉันสามารถทำอะไรก็ได้ถ้าเรามีสิ่งนี้ยึดเหนี่ยวในจิตใจนะเป็นฐานเลยต่อให้จะมีการต้องไปมูหรือไม่มูเราก็สามารถประสบความสำเร็จได้การมูเตลูอาจจะเพิ่มความมั่นใจทำให้เรารู้สึกว่าอุ้ยฉันแบบยอดเยี่ยมดีจังเลยรู้สึกภายใน performance อาจจะเท่ากันกับคนที่ไม่ได้มูแต่ว่ามีเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองเหมือนกันก็ได้เพราะฉะนั้นมูหรือไม่มูไม่ผิดแต่ฐานความคิดที่สำคัญที่อยากให้ทุกคนมีคือต้องเชื่อว่าตัวเองสามารถทำสิ่งต่างๆได้ด้วยตัวเองเหมือนกัน ค่ะ
ก็อาจจะงมงาย <laughs> แต่ว่า
<laughs> ก็แล้วแต่คนมองค่ะพวกหนูก็ถ้าทำอะไรแล้วสบายใจก็ทำอย่างนั้นดีกว่า
อืมส่วนตัวก็มองว่ามีทั้งแบบบางทีก็ดูงมงายจริงๆแล้วก็บางทีเป็นการเหมือนหาที่พึ่งพิงทางจิตใจเพิ่มอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าในปัจจุบันก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีสถานที่เช็คอินสำหรับสายมูก็ค่อนข้างเยอะหรือว่าจะเป็นตัวของ สถานที่ที่เอาไว้ขอพรขอเรื่องต่างๆเป็นเฉพาะที่มันก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็ด้วยกับวิกฤตเศรษฐกิจอะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะก็เลยทำให้เหมือนคนอาจจะไปพึ่งทางนี้เยอะเพราะว่าหาทางออกไม่ค่อยได้ก็เลยดูเหมือนอาจจะดูเป็นเขางมงายแบบนั้นนะคะ
อันนี้ถามเพิ่มฮะฟังอาจารย์แล้วนึกได้ ทำไมคน ไปหาหมอดูมากกว่าไปหานักจิตวิทยา ครับ
อาจจะเป็นการตีตราทางสังคมคือปกติแล้วเนี่ยในสังคมไทยรู้สึกว่าการจะไปหานักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์ เป็นอะไรอ่ะผิดปกติหรอทำไมต้องไปอ่ะแต่ว่าการไปหาหมอดูหรือว่าการไปหาพระไปบนไปนู่นไปนี่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติมันเป็นสิ่งที่คนในสังคมยอมรับว่าใครๆเขาก็ทำกันแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามสังคมไทยถึงจุดที่ว่าถ้าคุณไม่สบายใจไปหานักจิตวิทยานะเป็นเรื่องที่ใครๆก็ทำกันเชื่อว่าเวลาคนมีความทุกข์จะมาหานักจิตวิทยา มากขึ้นแต่ณตอนนี้ปรากฏการณ์อย่างนั้นยังไม่เกิดเรายังรู้สึกว่าคนที่จะเข้าหาผู้เชี่ยวชาญทางจิตวิทยาต้องมีปัญหาทางจิตใจเท่านั้นมันยังเป็นความเชื่อทางสังคมที่ รอวันที่คนในสังคมจะตระหนักได้ว่าไม่เป็นจริงนะเราสามารถไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางจิตวิทยาได้แม้เราจะไม่ได้มีความทุกข์ทางจิตใจอะไรมากมายขนาดนั้นหรือเป็นโรคแต่เราสามารถแบบหาคนรับฟังหรือหาแนวทางหรือ หาคนคอยรู้สึกว่าเป็นที่พึ่งทางจิตใจอะไรบางอย่างให้กับเราได้เหมือนกัน
วิธีการของหมอดู กับนักจิตวิทยาแตกต่างกันยังไงครับอาจารย์
ต่างเนาะเวลาเราไปหาหมอดูมันจะมีคำตอบที่ชัดเจนเสมอว่าแล้วว่าต้องทำอะไรบ้าง1 2 3 4 5จุดธูปกี่ดอกต้องถวายนั่นถวายนี่เรารู้สึกว่าอ๋อมันมี solution ชัดเจนแต่เวลาไปหานักจิตวิทยาก็จะมีเลเวลนะคะนักจิตวิทยาการปรึกษาบางทีก็จะแบบมารับฟังว่า คนที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความรู้สึกยังไงมาระบายแล้วอาจจะ reflect ว่าจริงๆคุณมีคำตอบอยู่แล้วในจิตใจพยายามแบบเหมือนสะท้อนสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ถ้าเรามีอาการแบบมากๆจนป่วยถึงขั้นแบบสามารถวินิจฉัยได้ว่าเป็นโรคอาจจะไปหานักจิตวิทยาคลินิกไปแบบทำแบบทดสอบ test อาจจะต้องไปปรึกษาจิตแพทย์มีการจ่ายยาอะไรต่างๆมากมาย ขั้นตอนมันเยอะ แล้วก็มันไม่ได้มีคำตอบเบ็ดเสร็จคำตอบเดียว มันเหมือนกับว่าชีวิตคนเราอ่ะเราต้องการคำตอบที่แน่นอนว่าฉันควรจะต้องทำอะไรในวันนี้ เราถึงชอบแบบทำนายอนาคตเนี่ยเราอยากรู้ว่าจะได้รู้ว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้างแต่มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เนาะนะคะเพราะฉะนั้นเวลาไปหาหมอดูไปหาพระหรือไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาบอกว่าจะได้สิ่งนี้แน่ๆมันแบบมันทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความแน่นอนในชีวิตแต่หารู้ไหมจริงๆแล้วความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอนเนาะเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดแล้วค่ะ ถ้าถามว่าทำไมแบบหมอดูกับนักจิตวิทยาแบบคนถึงยัง เข้าหาในเลเวลที่แตกต่างกันแล้วว่าอาจจะ nature ของคนด้วยส่วนหนึ่งที่ต้องการคำตอบที่ชัดเจนบวกกับความรู้ความเข้าใจด้านจิตวิทยาศาสตร์จิตวิทยาในเมืองไทยอาจจะยังไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนักพอพูดถึงนักจิตวิทยาจิตแพทย์แบบไม่สบายหรอ ป่วยหรอเราจะมองไปถึงแบบเหมือนเราพยายามจะเขาเรียกอะไรคะขีดเส้นไม้บรรทัดเลยว่าอุ๊ย เธอป่วยฉันไม่อยากยุ่งกับเธอมันจะเป็นที่น่ารังเกียจของสังคมหรือเปล่าการตีตาแบบนี้ทำให้คนยิ่งออกห่างจากการที่แบบจะแสวงหาความช่วยเหลือจากนักจิตวิทยา
ในฐานะนักจิตวิทยาเหมือนกัน อยากให้อาจารย์เชิญชวนหรือทิ้งเบอร์ติดต่อหรือช่องทางการให้คำปรึกษากับคนที่ฟังคลิปนี้แล้วสนใจว่าอยากคุยกับนักจิตวิทยาหน่อยครับ
จริงๆแล้วถ้าใครมีปัญหาแล้วมันมีสายด่วนสุขภาพฮอตไลน์อะไรเต็มไปหมดเลยนะคะส่วนที่คณะจิตวิทยาจุฬาเองเรามีศูนย์ wellness คือศูนย์ที่ให้คำปรึกษาทางสุขภาวะทางจิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเรารู้สึกว่าเรา คนรอบข้าง ไม่สามารถจะเข้าใจอย่างที่เราอยากให้เขาเข้าใจได้ อาจจะลองดูว่าพื้นที่ตรงนี้การมาหานักจิตวิทยาอาจจะเป็นอีกช่องทางนึงไหมในการที่จะทำให้แบบเรารู้สึกดีขึ้นกับตัวเองแล้วมันก็อาจจะส่งผลกับชีวิตการทำงานหรือการเรียนของเราได้มันมีช่องทางเยอะแยะอีกอันนึงที่สำคัญคือในยุคปัจจุบันมันเป็นโลกออนไลน์บางทีเราไม่ต้องเดินทางแล้วเดี๋ยวนี้มันมีการให้คำปรึกษาแบบเป็นเหมือนแบบแชทออนไลน์แบบพวก ฟรีแพลตฟอร์มทั้งหลายแหล่ที่เป็นการให้คำปรึกษาทางสุขภาวะทางจิตซึ่งทุกคนสามารถ access ได้เลยเข้าไป search ใน search engine ทั้งหลายแหล่มันหาได้ประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่แค่ว่าที่ไหนประเด็นสำคัญคือเราอยากทำมันหรือยัง อันนี้เป็นอุปสรรคมากกว่าเรารู้อยู่แล้วแหละเราแค่คลิกเดียวก็รู้แล้วว่าต้องติดต่อที่ไหนประเด็นคือเราคิดว่าเราควรจะติดต่อหรือยังตรงนี้ต่างหากเพราะว่าคนรอบข้างเราเวลาเกิดความทุกข์ไม่เห็นติดต่อเลยถ้าฉันทำฉันจะแปลกหรือเปล่า ประเด็นคือไม่แปลกอยากบอกสังคมว่ามันไม่ได้แปลกการที่เราแสวงหาความช่วยเหลือเป็นสิ่งที่ควรจะทำถ้าสมมติเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถรับมือกับปัญหานั้นได้และการหานักจิตวิทยาเป็นอีก option นึงเป็นอีกทางเลือกนึงที่คิดว่า ไม่เสียหายอะไร อยากให้ทุกคนว่าลองเปิดใจเข้ามาดูก็ได้ค่ะว่าถ้าเราลองได้ เห็นทางนี้เป็นอีกทางเลือกนึงเวลาเรามีปัญหาทางจิตใจมันอาจจะช่วยเยียวยาอะไรบางอย่างแต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ตอบโจทย์ก็อีกเรื่องนึงแต่อย่าเพิ่งปิดใจอย่าเพิ่งปิดกั้นตัวเองว่าจะไม่มาหาอย่างแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยคิดว่า เป็นอีกทางเลือกนึงที่ทุกคนควรมีเอาไว้ในใจนะว่าถ้าเวลามีความทุกข์ทางจิตใจค่ะ